โอเคนะครับก็ขอสวัสดีกับชาวบ้านทุกคนนะวันนี้กับช่อง Pre Z Channel นั่นเองนะแล้ววันนี้ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วก็ โอ้โหเราพูดเร็วมากเลยนะก็ เดี๋ยวท่านผู้ชมพร้อมแล้วก็ไปดูผมก่อนเลยแล้วกันนะ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในสนามประลองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพราะตอนนี้เราจะต้องอยู่ในสนามประลองเพื่ออะไรนะครับพูดกำกวมโอเคนะเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะก็คือวันนี้นะครับเราจะมี monster ทั้งหมด10 ชนิดนั่นเองนะแล้วซึ่งเราจะเอาแต่ละชนิดเนี่ยนะมันต้องมี100ตัวเอามาสู้กันนั่นเองนะ แล้วคู่ที่1ของเรานั้นก็คือ อัศวิน กับ ซอมบี้ถังนะหรือเปล่าผมไม่แน่ใจก็เดี๋ยวผมขอเสกซอมบี้กับอัศวินไปก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้นะครับผมได้ทำการเซตซอมบี้ถังที่มันตัวแค่นี้นะจำนวน100ตัวตรงนี้แล้วครับ และอีกฝั่งหนึ่งก็คืออัศวินจำนวน100ตัวเหมือนกันก็ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วก็ ไปเรา mark แล้วก็ เอากำแพงออกเลยแล้วกันโอ้โหจังหวะนี้ครับทุกอย่างแต่ละ100ตัวนะครับอัศวินเราจะสามารถเอาชนะได้หรือไม่ อัศวินกับซอมบี้ถังนั้นก็จำนวนพอๆกันนะ ซึ่งตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ไม่สูสีเท่าไหร่หรือเปล่าน่าจะสูสีอยู่แต่อัศวินเราสามารถเอาชนะซอมบี้ถังได้อย่างนั้นเหรอ ก็คือซอมบี้เราอาจจะโดน nerf นะต่อให้เลือดเยอะกว่าอัศวินแต่อัศวินน่าจะตีแรงโอ้จังหวะนี้อัศวินเรา ก็เหลือค่อนข้างที่จะเยอะพอโอ้โหน่าจะเหลือครึ่งนะ ครับผู้ชนะเราในครั้งนี้ก่อนนั้นก็ได้แก่อัศวินของเรานั่นเองนะคู่ต่อมานะครับผมได้ทำการอัญเชิญเราอาจจะเป็น อัศวินพเนจรหรือว่านักผจญภัยพเนจรสักอย่างเนี่ยแหละนะ แล้วมาสู้กับ เรา โครงกระดูกผีนะครับผมไม่เรียกว่ายังไงนะ Foreign Cow Knife อัศวินผีสิงนั่นเองนะถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วนะครับเรา mark ไปเลย ปึ๊บแล้วก็ เซตปึ๊บจังหวะนี้นะครับสู้กันเรียบร้อยแล้วจังหวะนี้ อาจจะกระแรกนิดนึงนะแต่ว่า นักผจญภัยเราหรือว่าอัศวินนักผจญภัยเราจะสามารถเอาชนะเรา อัศวินที่เป็นผีดิบได้หรือไม่โอ้ไม่นะ โอ้ โหผู้ชนะเรานะครับไม่ขนามือโอ้โหถ้ามีร้อยเต็มร้อย ผู้ชนะเราครั้งนี้ได้แก่อัศวินผีดิบของเรานั่นเองนะ ผมได้ทำการเซตฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งซอมบี้ที่มีประตูแล้วก็ถือน่าจะเป็น เสียมหอกหรืออะไรสักอย่างนะก็เป็นซอมบี้นะ door knife เหรอโอ้โหก็เป็นซอมบี้แบบพวกเกาะเหล็กนะเกาะเหล็กแบบบ้านๆนะสู้กับเรา อันนี้ผมไม่รู้ว่าเรียกไงน่าจะน้องย่าจำนวน100ตัวนะครับ โอเคถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วก็ ไปกันเลย ผมไม่แน่ใจว่ามันจะสู้กันหรือเปล่า จังหวะนี้ น้องย่าเราไม่คิดที่จะสู้กับซอมบี้เลยเหรอเพื่อน โอ้ไม่นะน้องย่าเรา น้องย่าเรา ไม่นะน้องย่า โอ้น้องย่า โอ้โหน้องย่าเรา หายหมดนะครับ
A few minutes later.
เมื่อกี้นะครับก็อาจจะเป็นความผิดพลาดของผมเล็กน้อยคือผมไม่ดู monster ที่จะสู้เลยนะก็คือผมได้ทำการเอาชุดเดิมเนี่ยแหละนะมาสู้กับ อัศวิน3ตัวนี้ซึ่งมันเท่มากนะตัวนี้ก็ เพื่อให้ต้องเป็นการขอโทษท่านผู้ชมนะเมื่อกี้เลือกคู่ต่อสู้ผิดไปหน่อยอันนี้ก็น่าจะสูสีกันนะ ครั้งนี้ก็ ไปเลยนะครับ จังหวะนี้เป็นไงครับจะสูสีโอ้โห ลาผมคิดว่าเราอาจจะประเมินซอมบี้สูงไปหรือเปล่า จังหวะนี้โอ้มีการกระโดดฟันลงไปข้างล่าง เรามาดูกันว่า ซอมบี้เราจะสามารถเอาชนะเรา เอาอัศวินตัวใหญ่นี้ได้หรือไม่ยังไม่มีซอมบี้ตัวไหนตายนะครับตอนนี้ โอ้โหถึงจะกระเด็นแค่ไหนก็ยังอึกถึกอ้าวมีตายไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเลือดโอ้โหเลือดก็ลดเร็วอยู่นะ เลือดของเราอัศวิน ซอมบี้100ตัวเราจะสามารถเอาชนะได้ไหม โอ้โห โอ้โหตายนะครับจังหวะนี้ซอมบี้เราเริ่มตายไปแล้วนะโอ้โห แต่เราอาจจะประเมินซอมบี้เราแบบ ต่ำไปหรือเปล่าคือความจริงมันก็สู้กันสูสีนะแต่ทีนี้ว่ามันสู้กันโอ้โห โอ้ my god จังหวะนี้ก็โอ้โหก็ถือว่าซอมบี้เราเอาเรื่องอยู่นะอัศวินเรา3ตัวเหลือเลือดครึ่งหลอดนะโอ้โห อันนี้เราก็รู้ผลแพ้ชนะนะครับก็คือซอมบี้เราแพ้แน่นอน โอ้โหฟันทีโอ้โหเหลืออีกตัวเดียว อีกตัวเดียวต้องรอดโอ้โหนะครับครั้งนี้ผู้ชนะเราได้แก่อัศวินทั้ง3ตัวนี้ต่อมานะผมได้ทำการเซตเราอันนี้น่าจะเป็น assassin ผมเรียก assassin แล้วกัน เบนอิตนะครับแล้วคู่ต่อมาคือผมอยากให้มันสู้กับไอ้ตัวนี้แหละนะซึ่งตัวนี้มันดูแบบเท่ๆนะคือมันเท่มากนะแต่ทีนี้ว่าผมพอลงมาปุ๊บ แม่งมันตีกัน คือผมก็ไม่เข้าใจคือมันอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอ ผมก็เลยนะครับจะมาเปลี่ยนเป็น monster นี้แล้วกันก็ค่อนข้างจะสูสีกับเหล่า assassin นะครับก็ น่าจะสูสีกันระดับหนึ่งน่าจะเป็นคู่ที่สมน้ำสมเนื้อนะเดี๋ยวผมขอเสกเราอัศวินหรือว่าFlaming Dragon Guard แป๊บหนึ่งนะตอนนี้นะครับก็ผมทำการเซตไปที่เรียบร้อยแล้วถ้าท่านผู้ชมพร้อม ผมก็พร้อมไปเลยเพื่อน สู้กัน โอ้โห จังหวะนี้เป็นไงครับ อาจจะกระตุกนิดหน่อยนะ โอ้ซอมบี้เรากับ assassin เราใครจะเป็นชนะก็ค่อนข้างที่จะสูสีหรือเปล่า อาจจะสูสีนิดนึงนะ หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ตอนนี้ก็เริ่มหายไปเยอะพอสมควรนะหมายถึงเราโครงกระดูก โอ้โห เราโครงกระดูกแพ้เรา assassin เราเหลือเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห โอ้ตอนนี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเก่งนะอัศวินเราเก่งมาก เป็น assassin ที่เก่งนะครับ ผู้ชนะเราครั้งนี้ได้แก่เรา assassin ตัวนี้นั่นเองนะ ผมได้ทำการเซตไปที่เรียบร้อยนะครับ ระหว่างอัศวินที่ดูดีกว่าเดิมนะครับ สู้กับ ต้นไม้ตอไม้นะครับ ก็ท่านผู้ชมพร้อมแล้วก็ แป๊บหนึ่งนะ โอเคเซตโอ้โห สู้เยอะจนเผลอลืมนะ ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย อ่ะอย่าบอกอีกนะว่าผิดพลาดทางเทคนิคอีกแล้วเหรอ โอ้ไม่นะ ต้นไม้ไม่โจมตีเราอัศวินเลยอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยมีการโจมตีอยู่นะ แต่ต้นไม้เราอาจจะ แบบต่อสู้นิดเดียวแล้วอันนี้ที่เหลือคืออะไรเพื่อน อันนี้คือรอบหนึ่งอย่างนี้เหรอ โอ้โห ไม่นะเพื่อน โอ้ จังหวะนี้ ถ้านายจะอยู่แบ่งพรรคแบ่งพวกขนาดนี้ ฉันก็พร้อมที่จะแถลงไข เอาละครับ มาสู้กันเลยนะ รอบสุดท้ายคู่พิเศษตีกันเลยนะ ฝั่งไหนจะชนะ โอ้โห ก็ดูงงเหมือนกันนะ โอ้โห ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสูสีกันหรือเปล่า โอ้โห ตบกันอย่างนัวนะครับ จังหวะนี้ โอ้โห จังหวะนี้ โอ้โห เหลือ เอาที่เหลือเพื่อน นายที่เหลือทำไมนายไม่ไปสู้กับเขาล่ะ โอ้โห สู้เสร็จ โอ้โห ตรงนี้จะมีใครเป็นเหลือรอดผู้คู่สุดท้ายหรือว่าเป็นกลุ่มสุดท้าย โอ้โห ปั๊บ มีการสู้ไหมยังมีนะครับ สองฝั่งยกพวกตีกันนะครับ จังหวะนี้ โอ้โห โอ้โห จังหวะนี้เป็นไงครับ ผู้อยู่รอดคนสุดท้ายกี่คนเอ่ย โอ้โห อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย มีการบั๊ก โอ้โห มีการบั๊กเราแบบ เขาเรียกว่าบั๊กลูกธนู โอ้โห จังหวะนี้เป็นไงครับ โอ้โห เพื่อนนายยิง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ใจเย็น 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 อ้าว โอ้โห ไหน ลองดูซิ โอ้โห มีการบั๊กนะครับ โอ้โห แต่ผมกันได้นะ โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับท่านผู้ชม โอ้โห เสียงเพื่อนนายยังไม่หยุดบั๊กอีกนะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับท่านผู้ชมชอบคลิปนี้หรือเปล่าครับ คลิปนี้ก็เป็นอภิมหาศึกประมาณแบบ ไม่ประมาณอ่ะ100 สู้กับ 100 คนนะ โอ้โห ก็ถือว่าเป็น EP ที่ค่อนข้างที่จะ นานนิดนึงนะ ผมว่าไม่นานหรอกนะ แป๊บเดียวนะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ถ้าท่านผู้ชมอยากให้ผมทำอะไรต่อนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่รับชมจนจบนะครับ ก็วันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อน สวัสดีครับ